Empower Living Podcast สนับสนุนโดย
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ เอ พี Thailand
คุณครูสังคมคนหนึ่งเข้ามาหาผมแล้วมาถามผมว่าคุณไอติมครับผมทำยังไงดีสังคมป หนึ่งเนี่ยมันสอนไว้ในในหนังสือเนี่ยว่าครอบครัวที่ดีต้องมีทั้งพ่อและแม่ผมคิดว่าคุณไอติมไม่ได้เชื่อแบบนั้นผมก็ไม่ได้เชื่อแบบนั้นเราจะพูดอย่างนี้จริงๆเหรอครับ เราก็ไม่อยากที่จะให้คุณครูหรือว่าเราพูดอะไรที่เราไม่เชื่อถ้าเราคิดว่าเราอยากจะสอนเด็กว่าเอ้ยครอบครัวที่ดีมันมีหลากหลายรูปแบบนะจะมีพ่อเดียวแม่เดียวพ่อสองคนแม่สองคนก็ได้แต่ปัญหาคือถ้าเราสอนอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กคนนั้นก็จะได้รับความรู้แบบนั้นแล้วพอเขาไปสอบในตัวข้อสอบของของกระทรวงก็จะตอบผิด เพราะว่าพอเรามาดูสถิติของประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กไทยเนี่ยเรียนหนักกว่ากว่าเด็กประเทศอื่นในโลกนะครับคือจำนวนชั่วโมงในห้องเรียนเนี่ยสูงสุดเลยนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่ออกมาในเชิงปีซ่าที่วัดทักษะเด็กระหว่างระหว่างประเทศเทียบกันเนี่ยประเทศไทยอยู่ท้ายตาราง
ครับ
ปัญหาทุกเส้นที่เราเห็นในทางการเมืองเนี่ยมันกลับมาที่การศึกษาแล้วพอมาถึงวันที่ผมอาจจะไม่ได้รับโอกาสเข้าไปทำงานการเมืองเราก็ตั้งโจทย์กับตัวเองว่าเราเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนและเป็นประโยชน์ที่สุดผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาทำงานจริงๆจังๆด้านการศึกษา
เพราะการเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม คือการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของมนุษย์ออกมา เพื่อใช้ในการแข่งขัน ใช้ในการพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต การตัดสินใจทำธุรกิจการศึกษา หลายคนอาจจะมองว่าเป็นธุรกิจที่ไม่สร้างกำไร แต่สำหรับเขาคนนี้ เขาเชื่อว่าการได้ลงมือสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับประเทศแห่งนี้แล้ว นี่แหละคือ Empower Living ในแบบของคุณไอติม พริษฐ์ วัชรสินธุ ผมว่าเป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะมาเห็นเด็กยุคใหม่นะครับ โดยเฉพาะเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย หันมาใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับด้านการศึกษา และวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าเพราะอะไร สาเหตุใดและทำไม ถึงเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ในชีวิตฉับพลัน แล้วก็มาสนใจในเรื่องของการศึกษา วันนี้ผมอยู่กับคุณไอติมนะครับ สวัสดีครับคุณไอติมครับ
สวัสดีครับ
ผมเห็นบทบาทคุณไอติมใน โลกออนไลน์แล้วก็โลกออฟไลน์มาเยอะ แล้วอยู่ดีๆมาสนใจเรื่องการศึกษาได้ยังไง
คือความจริงผมสนใจเรื่องการศึกษามานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาทำงานด้านนี้จริงๆจังๆตอนที่ผมทำงานแรกของผมที่
ครับ
McKinsey
ครับ
เป็นบริษัท consult เนี่ยที่ตัดสินใจสมัครไปที่ McKinsey เพราะตอนนั้น McKinsey ทำโปรเจกต์ด้านการศึกษาให้กับหน่วยงานรัฐบาลของประเทศนึงอยู่และเป็นโปรเจกต์ที่เราตื่นเต้นมากก็เลยสมัครเข้าไป
ครับ
ทำงานอยู่ สองสาม ปีก็ได้ทำโปรเจกต์ด้านการศึกษาบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะมันเป็นโปรเจกต์แค่ สองสาม เดือน เสร็จแล้วก็ลาออกมาทำการเมืองนะครับทีนี้พอมาทำการเมืองเอ่อมันก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อเดิมอะครับว่าท้ายสุดแล้วการแก้ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องมาเริ่มต้นที่การศึกษา ถ้าเราอยากเห็นเศรษฐกิจที่มันก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมันก็ต้องมีบุคลากรที่มีทักษะที่ตอบโจทย์โลกของอนาคต บุคลากรจะได้ทักษะเหล่านั้นก็ต้องได้จากระบบการศึกษาที่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับถ้าเราอยากได้ความเหลื่อมล้ำที่น้อยลงก็ต้องทุกคนก็ต้องเข้าถึงการศึกษาที่ที่ดีที่มีคุณภาพได้เพราะฉะนั้นเลยว่าปัญหาทุกเส้นที่เราเห็นในทางการเมืองเนี่ยมันกลับมาที่การศึกษาแล้วพอมาถึงวันที่ผมอาจจะไม่ได้รับโอกาสเข้าไปทำงานการเมืองเราก็ตั้งโจทย์กับตัวเองว่าเราเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนและเป็นประโยชน์ที่สุดผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาทำงานจริงๆจังๆด้านการศึกษา
อยากอยากจะเจาะไปนิดนึงนะฮะ อันนี้เกี่ยวกับตอนที่เรากำลังมีบทบาทเป็นนักการเมือง
อืม
เหตุการณ์ไหนอะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้องลุกขึ้นมาแก้การศึกษาในประเทศไทย
คือผมว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าความจริงถ้าพูดถึงปัญหาการศึกษาตอนลงพื้นที่ตอนอยู่ทำงานการเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ที่ที่เป็นสิ่งที่น่ากังวลพอสมควรคือทุกครั้งที่เราไปตามโรงเรียนเนี่ยแล้วเราเจอคุณครู เราจะถามคุณครูว่าอะไรคือปัญหา เร่งด่วนที่สุดที่อยากให้แก้ไข คุณครูส่วนมากจะตอบกับเราว่าอยากสอนนักเรียนมากขึ้นซึ่งมันเป็นพอได้ยินคำศัพท์นี้มันรู้สึกมันย้อนแย้งมากเลยอ่ะคือเรากำลังคุยกับคุณครูที่สอนที่โรงเรียนอยู่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สอนนักเรียนพอ พอเข้าไปดูถึงปัญหาลึกลงไปเนี่ยก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยคุณครูใช้เวลาไปเยอะมากกับงานเอกสารงานธุรการนะครับจนทำให้เวลาที่เขาเหลือในการในการสอนนักเรียนในการอยู่กับนักเรียนจริงๆเนี่ยมันน้อยลง
อืม
นะครับแล้วก็ยิ่งบางโรงเรียนอย่างโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียนทั่วประเทศเนี่ย บางโรงเรียนเนี่ยมีครูไม่ไม่ไม่ครบทุกระดับชั้นด้วยซ้ำครูไม่พอนั่นหมายถึงว่าประถมหนึ่งประถมหกเนี่ยมีครูไม่ถึงหกคนก็คือครูคนนึงเนี่ยต้องสอนเด็กปหนึ่งเด็กปสองเด็กปสามพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะสอนพูดสิ่งหนึ่งแล้วมันมันตอบโจทย์ทั้งเด็กทุกระดับชั้นเพราะฉะนั้นพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอเคแหละถ้างั้นการศึกษาก็เป็นปัญหาที่สำคัญเหมือนกัน
ครูไม่พอ อืม เท่าที่ผมเห็นข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าเราผมเองก็อยู่ในแวดวงการศึกษาเหมือนกัน มันไม่ใช่สิ่งที่คุณไอติมพูดเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นปัญหาเหล่านี้มาหลายปีแล้ว
อืม
นานมากแล้วที่ที่เราไม่ได้แก้ปัญหาแบบเป็นรูปธรรม
อืม
แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นปัญหาระดับโครงสร้าง
อืมอืม
ซึ่งลำพังคนไม่กี่คนจะไปทำมันคงทำไม่ได้
อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าจำนวนนักเรียนกับครูเนี่ยมันต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมกัน
อืม
แล้วก็ครูยุคใหม่หน้าที่ ความรับผิดชอบ มันน่าจะต้องบิดบิดมาดูแลนักเรียนมากกว่าไปทำงานเอกสาร
อืม อืมใช่ครับ
แล้วในแนวทางอย่างนี้เนี่ย ในเมื่อภาครัฐอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ แล้วคุณไอติมเกิดแนวคิดอะไรขึ้นมาครับ ที่จะมาลงมือมาเล่นในเรื่องของการทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับการศึกษา
ครับคือเห็นด้วยเลยครับว่าการการแก้ไขที่ยั่งยืนที่สุดต้องมาจากภาครัฐแล้วก็ต้องมาจากการแก้ไขทั้งระบบ
ครับ
ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าสิ่งโจทย์ที่เราตั้งไว้แล้วเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีสามารถมาช่วยได้คือปัญหาที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าการศึกษาที่ดีในประเทศไทยเนี่ยมันเข้าถึงยากมาก
อืม
นะครับในมุมนึงเนี่ยมันมีความแตกต่างในคุณภาพการสอนของโรงเรียนนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นเด็กที่ไปโรงเรียนชั้นนำเนี่ยคุณอาจจะโชคดีหน่อยเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้สามารถไปชนะคว้าแชมป์โอลิมปิกได้แต่ถ้าคุณเกิดมาไม่ได้ไปโรงเรียนที่ที่ดีหรือว่าไปโรงเรียนขนาดเล็กที่ครูไม่พอเนี่ยการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพยากมาก พอคุณออกจากรั้วโรงเรียนแล้วพยายามหาช่องทางการเรียนรู้ช่องทางอื่นนอกห้องเรียนเนี่ย
ครับ
ก็ไปเจอการเรียนพิเศษที่ที่ค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับบางบางคนเนี่ยผมคุยกับเด็กบางคนเนี่ยเสียไปเป็นหลักหมื่นบางคนเฉียดหลักแสนนะครับในขณะที่ซึ่งซึ่งราคาตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันพูดง่ายคือปิดกั้นประมาณ
ติวเตอร์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กทั่วประเทศ
ค่าเทอมหลักพัน แต่ค่าติวหลักหมื่น
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันน่ากังวลมากเพราะว่ากลายเป็นว่าเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในประเทศเนี่ยอ่ะก็อย่างแรกคือต้องเสี่ยงโชคก่อนว่าไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพหรือเปล่า
ครับ
แต่พอจะหาช่องทางการเรียนรู้นอกห้องเรียนก็เจอราคาที่ปิดกั้นอีกเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่เทคโนโลยีมาทำให้การเข้าถึงการศึกษาเนี่ยมันง่ายขึ้น
ครับ
แล้วถ้าไปไกลกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยในขณะที่เรากังวลเรื่องการเข้าถึงเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าการศึกษาที่เขาเข้าถึงอยู่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าพอเรามาดูสถิติของประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กไทยเนี่ยเรียนหนักกว่ากว่าเด็กประเทศอื่นในโลกนะครับคือจำนวนชั่วโมงในห้องเรียนเนี่ยสูงสุดเลยนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่ออกมาในเชิงปีซ่าที่วัดทักษะเด็กระหว่างระหว่างประเทศเทียบกันเนี่ยประเทศไทยอยู่ท้ายตารางท้ายตารางในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงตามประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างฟินแลนด์อย่างอย่างประเทศแถบตะวันตกนะครับแต่ตามหลังแม้กระทั่งเพื่อนบ้านใน
อืม ครับ เทียบกับแถวนี้แหละ
อ่าเจ็ดประเทศอาเซียนเนี่ยประเทศไทยอยู่อันดับที่ห้าส่วนเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีปัญหาที่โจทย์ที่มันอาจจะฟังดูเรียบง่ายแต่มันเป็นโจทย์ที่แก้ยากมากคือทำยังไงให้การศึกษาที่ดีมันเข้าถึงได้ง่าย
อืม
แล้วในวันที่ผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปขับเคลื่อนตรงนั้นผ่านนโยบายผ่านการแก้ไขเชิงระบบเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัวช่วยผมได้มากที่สุดคือเทคโนโลยี
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงหันมาทำสตาร์ทอัพด้านด้านเทคโนโลยีด้านการศึกษา
ย้อนกลับไปนิดนึงฮะ แนวคิดนี้มันมาจากการที่เราเห็นการศึกษาที่เราเรียนที่ต่างประเทศมาด้วยหรือเปล่า
คือผมว่ามันมีการเปรียบเทียบเสมอคือผมแทบจะผ่านทุกระบบมาคือผมเคยเรียนโรงเรียนไทยแล้วก็มีไปโรงเรียนนานาชาติอยู่ สองสาม ปีแล้วก็ไปต่อได้ทุนไปเรียนที่อังกฤษเพราะเราเห็นหลายระบบแล้วเริ่มเปรียบเทียบกัน
ครับ
ผมว่ามันก็มีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักกับตัวเองอยู่เสมอคือว่าในในเมื่อเราคือการศึกษาเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนอยู่บ่อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราจบไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถยึดติดกับปัญหาเก่าๆได้แล้วเราเราห้ามคิดว่าเออเราเคยเจอตอนนี้ตอนป หนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กป หนึ่ง ยังเจอยังเจออย่างนี้อยู่แต่สิ่งที่น่าตกใจคือพอเรากลับไปเช็คกับเด็กป หนึ่ง เนี่ยปรากฏเด็กป หนึ่ง เจอสิ่งที่เราเคยเจอเหมือนเดิมเลยนะครับคือเรียนประวัติศาสตร์แล้วก็ถูกบังคับให้ท่องจำ
เหมือนเดิม ใช่
อะไรประมาณนี้อยู่เราก็เลยแบบโอเคแหละมันเป็นปัญหาที่มันเรียกว่าเรื้อรังพอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่า อะไรที่เราพอทำได้จากข้างนอกในฐานะภาคเอกชนเนี่ยก็ก็อยากจะเข้าไปทำ
แล้วจุดเริ่มต้นของ Startdee
อืม
เริ่มต้นยังไงครับ
คือมันก็เริ่มต้นจากไอเดียเล็กๆตรงนี้เลยนะครับคือความจริงผมเนี่ย เส้นทางการเมืองผมก็ไปลงสมัครเลือกตั้งเดือนมีนาปีที่แล้วก็ไม่ได้รับเลือกตั้งก็ไม่เป็นไรเราก็น้อมรับการตัดสินใจแต่ว่าจุดเปลี่ยนชีวิตผมจริงๆเกิดขึ้นประมาณเดือนมิถุนาตอนที่ผมตัดสินใจลาออกจากประชาธิปัตย์พอลาออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงที่แบบวางแผนชีวิตนิดนึงคือยอมรับว่าสองเดือนแรกเนี่ยคือเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจจะลาออกมาก่อน
ครับ ครับ
ผมก็จำได้ว่าผมใช้เวลาสองเดือนนะเขียนหนังสือมันมีโปรเจกต์เขียนหนังสือเข้ามาแล้วก็เริ่มทบทวนตัวเอง
ครับ
นะครับเราก็มาตกผลึกว่าโอเคในวันที่เรายังไม่ได้ทำการเมืองเนี่ย มีอะไรบ้างที่เราทำที่มันพอเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้และมันผสมผสานทั้งความรู้ที่เราเคยได้มาจากประสบการณ์สั้นๆตอนทำการเมืองบวกกับทักษะที่เราเคยมีตอนทำงานภาคเอกชนที่ที่ที่ McKinsey ก็เลยมาจบลงที่โอเคเรามาทำสตาร์ทอัพเพื่อสังคมดีกว่า
อืม
คือมันจะมีคำหนึ่งที่มันฟังดูเท่มาก แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ยังไม่ได้ยินคำว่า social enterprise
ครับ
คือมันคือสตาร์ทอัพเพื่อสังคมในภาคเอกชนที่ไม่ได้เอากำไรเรื่องของเม็ดเงินเป็นตัวตั้ง แต่เอาปัญหาสังคมเป็นตัวตั้งว่าเราจะแก้ยังไง
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องมี business model มามารองรับว่าจะหารายได้ด้วยตัวเองยังไง โดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินบริจาคนะครับ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากทำอยากจะลองสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็บริหารสตาร์ทอัพของตัวเอง มันก็เลยเริ่มต้นจากแค่ไอเดียตรงนี้ครับว่าปัญหาที่เราคิดว่าเป็นต้นตอของหลายอย่างในการศึกษา เราก็เลยพยายามจะดูว่ามีช่องทางไหนไหมที่เทคโนโลยีสามารถทำให้การศึกษาที่ดีเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
ก็มีการไปศึกษาตัวอย่างจากหลาย ๆ ประเทศ ศึกษาตัวอย่างหลายๆอย่างที่เขาทำกันในประเทศไทย แล้วก็มาตกผลึกว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างเราคิดว่าน่าจะช่วยได้เนี่ยคือ การทำแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับที่ทำให้เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้
อืม
เพราะว่าพอเราไปดูสถิติตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
เด็กนักเรียนไทยนะครับเด็กนักเรียนในในช่วงวัยเรียนเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนของเด็กเนี่ยมีสมาร์ทโฟนแล้ว
ครับ
นะครับและสิ่งที่อาจจะ ฟังแล้วดูน่าชื่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราเอาแค่เฉพาะเด็กที่มาจากครอบครัวที่รายได้น้อยสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างสุดเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้น
เขามีอยู่แล้วเขามี device
เมื่อ คือเปรียบเทียบกับประเทศอื่นถือว่าเราค่อนข้างดีแล้วคือถามว่าช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังไม่ได้เราก็ต้องคำนึงถึงว่ายังมีอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเข้าไม่ถึงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อันนึงแหละที่มันน่าจะทำให้ เปิดประตูเข้าสู่การศึกษาที่ดีได้ใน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 มือเขาก็เลยหันมาทำแอปพลิเคชันชื่อว่า
ครับ
Startdee นะครับ
ตัวแอปเนี่ยพูดถึงแล้วก็ดูคอนเซปต์ดีนะครับ
อืม
แต่ข้างในแอปอ่ะมันมีฟีเจอร์อะไรที่จะทำให้ เรารู้สึกว่าในในมุมของผู้ปกครองเนื่องจากผมมีลูกใช่ไหมครับ
อืม
ลูกผมจะมีโอกาสเท่าเทียมทางการศึกษาเหมือนอย่างที่คุณไอติมเล่าให้ฟัง ผมจะได้อะไรครับถ้าผมใช้แอปนี้
ครับคือเราถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยเราพยายามจะทำให้มันเป็นเหมือน Netflix ของการศึกษา ครับ
อ๋
Netflix ของการศึกษาในขั้นพื้นฐานคือเข้าไปในแอปปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนทุกวิชาทุกระดับชั้นได้เลย
อ ครับ
ใน ในหัวข้อที่คุณอยากจะหาเช่นถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเรียนคณิตศาสตร์หัวข้อนี้มสามคุณก็เรียนได้ถ้าวันนี้คุณเข้าไปคุณอยากไปทบทวนภาษาอังกฤษมสองคุณก็เข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็มีการมีการ
ครับ
ออกแบบการนำเสนอเนื้อหาที่ซอยย่อยที่สุดเพื่อที่ว่าเด็กคนนึงเนี่ยสมมติจะเข้าไปหาเนื้อหาส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องมานั่งไล่ดูวิดีโอหนึ่งชั่วโมงยาวแต่หาแค่เฉพาะแบบห้านาทีในหัวข้อสมการตัวที่ยังไม่เข้าใจได้เลยนะครับในขั้นพื้นฐานเนี่ยมันคือแหล่งรวม
อ๋อ
แหล่งรวมเนื้อหาทุกระดับชั้นทุกวิชาแล้วความจริงเราเสริมเนื้อหาที่ไม่ได้เกี่ยวกับหลักสูตรกระทรวงศึกษาด้วยอย่างเช่นทักษะการวางแผนทางการเงินอย่างเช่นความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่เราจะใส่เข้าไปนะครับอันนั้นคือ
โอ้ ครับ อืม
ขั้นพื้นฐานที่สุดแต่ว่าพอเริ่มใช้ไปสักพักเนี่ยเรากำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่จะทำให้มันฉลาดขึ้นนั่นหมายความว่าเราต้องการสร้างสิ่งที่เรียกว่า personalized learning หรือการศึกษาแบบเฉพาะบุคคล
ตัดต่อเฉพาะเราอะที่เราชอบ
ตัดต่อเฉพาะเราใช่ครับเพราะเรามีความเชื่อว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดความสามารถแตกต่างกันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วทำยังไงให้สิ่งที่เขาสิ่งที่แอปนำเสนอกับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด
อืม
เช่นสมมติผมเป็นเด็กที่แบบเก่งวิชาเลขอยู่แล้วเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยผมควรจะเจอคำถามที่มันยากขึ้นท้าทายขึ้นนะครับถ้าผมไปเจอคำถามที่มันง่ายเนี่ยมันก็เสียเวลาผม
มันก็ ไม่ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ใช่ไม่ตื่นเต้นเขาก็ไม่สนใจอาจจะเสียเวลาเขาด้วยพูดอะไรซ้ำๆกับเขาแต่ถ้าผมเป็นเด็กที่อาจจะยังไม่เก่งคณิตศาสตร์มากเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยผมควรจะเจอเจอ หลักสูตรหรือว่าวิดีโอพื้นฐานก่อนเพราะถ้าผมเข้ามาแล้วผมเจอแบบสิ่งที่ยากเลยเนี่ยมันกลายเป็นว่าผมก็จะรู้สึกว่าอันนี้มันมันไปไกลเกินไปแล้วผมตามไม่ทันผมไม่สนใจเลยดีกว่า
ครับ อืมกลายเป็นเกลียดวิชานั้นไปเลย
นะครับ มันเหมือน Netflix ครับคือชอบดูซีรีส์เกาหลีก็จะเจอแต่ซีรีส์เกาหลีนะครับประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ คืออัลกอริทึมเนี่ยด้วยเทคโนโลยีผมไม่ห่วง แต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าคุณไอติมจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า
อืม
หลักสูตรหรือผู้สอนเนี่ย จะสามารถแก้ปัญหา gap ที่มันมีความแตกต่างระหว่างเอ่ออย่างที่บอกว่า gap ของการศึกษาเนาะ
อืม
คนที่เรียนโรงเรียนต่างจังหวัด อาจจะเป็นโรงเรียนเล็ก ๆ กับคนที่เรียนโรงเรียนในจังหวัดที่เป็นโรงเรียนดังๆ
อืม อืมอืม
แอปนี้ผู้สอนที่จะมาอยู่ในระบบ Startdee เนี่ย ใช้วิธีการคัดสรรแล้วก็เลือกมายังไงครับ
คือเรามีทีมวิชาการที่ก็ผ่านกระบวนการคัดสรรที่ค่อนข้างพิถีพิถันนะครับเอ่อก็เรามีทีมคุณครูประจำเลยที่อยู่ในที่อยู่ในบริษัทเราที่แบ่งตามสายวิชานะครับก็เป็นตามวิชาหลักกระบวนการสัมภาษณ์หรือกระบวนการคัดเลือกเนี่ยก็จะมีการให้ทำข้อสอบ
ครับ ฮะ
ซึ่งนี้น่าน่าน่าสนใจคือให้ให้ครูเนี่ยมาทำข้อสอบมัธยมที่ตัวเองสอนอยู่นั่นแหละนะครับว่าดูว่าทำได้หรือเปล่าเพื่อเช็คความแม่นยำในเนื้อหา
ครับ
แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการให้ให้ฝึกอัดสอนหน้ากล้อง
ครับ
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับเพราะว่าคุณครูบางคนอาจจะเก่งมากในการสอนในห้องเรียนแต่พอมาอัดหน้ากล้องที่ไม่เห็นปฏิกิริยาของนักเรียนเนี่ยบางทีก็ก็ยากเหมือนกันผมเองผมยังยอมรับเลยว่าเดี๋ยวเราคุยกันอย่างนี้ง่าย
ครับ ยังสนุกนะ
แต่ว่าพอผมต้องสัมภาษณ์ที่ไม่เห็นไม่เห็นคนสัมภาษณ์ในบางทีท้าทายเหมือนกันวันนี้ก็ผ่านกระบวนการ คัดเลือกมาตรงนั้นแต่ว่า คัดเลือกอย่างเดียวไม่พอครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องซอยย่อยว่าอาชีพครูในใน Startdee เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ
เช่นมันมีการออกแบบคำถามการออกแบบหลักสูตรการสอนหน้ากล้องแล้วเราก็เอาครูที่ถนัดแต่ละส่วนเนี่ยไปทำแค่เฉพาะหน้าที่ตัวเองที่ตัวเองถนัด
อ๋อ
เช่นครูบางคนมาแบบแบบแบบเรียกว่าผมไม่ชอบไม่ชอบสอนเลยผมไม่ผมอยู่หน้ากล้องแล้วผมสอนไม่ได้แต่ผมชอบแบบเขียนแบบฝึกหัดที่พยายามจะวางกับดักให้เด็กมาติดเนี่ยผมชอบมากก็ให้เขาเขียนแบบฝึกหัดไปเลยนะครับเราก็แบ่งตรงนั้นแล้วพอท้ายสุดแล้วเนี่ยปลายน้ำเลยเนี่ยคือทุกวิดีโอทุก
อ๋อ
คำถามที่เรายิงออกไปเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลตลอดว่าอย่างวิดีโอตัวหนึ่งเนี่ยคนกด
อืม
like dislike ratio เท่าไหร่มีการ track ตลอดเราดูได้ถึงขั้นที่ว่าวิดีโอตัวเนี้ยสมมติห้านาที คนเข้ามาดูแล้วเข้ามาดูจบหรือเปล่า
ครับ
หรือเข้ามาดูไม่จบถ้าเข้ามาดูไม่จบแล้วออกนาทีที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเขา scroll กลับมาดูส่วนไหนซ้ำๆเนี่ยไอ้ส่วนนั้นเนี่ยมันมันมีปัญหาอะไรคือมันสำคัญมากถึงต้องกลับมาดูหรือว่ามันสอนไม่เข้าใจ แล้วพอเราเห็นข้อผิดพลาดอะไรขึ้นหรือว่าข้อที่ควรปรับปรุงอะไรขึ้นเราอัดใหม่แล้วก็ยิงเข้าใหม่ทันทีนะครับอันนี้คือคือทำไมเราถึงเลือกโมเดลที่ว่าอาจจะฟังดูน่าตกใจว่าทำไมเราต้องมีครูแบบ
อืม
full time อยู่ที่บริษัทเยอะขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆคือเพื่อที่ว่าเราจะได้อัปเดตเนื้อหาให้มันตรงกับ feedback ที่เรารับจากเด็กอย่างอย่างอย่าง real time ครับ
ใช่ เพราะตอนนี้ต้องเข้าใจนะครับ การศึกษามันเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็เราก็เห็นว่าหลักสูตร แม้กระทั่งการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เปลี่ยนตลอดเวลา
อืม
การที่เราจะต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่มีครูอยู่ในมือเนี่ยการที่จะเปลี่ยนให้มันมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วหรือว่าสร้าง dynamic ในระบบของเราเนี่ยก็จะยากมากขึ้น
ครับ
ผมว่า concept ดีแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมผมมองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องคิดต่อเหมือนกันว่า
อืม
ผมว่าการการเข้าถึงทางการศึกษาเนี่ย ถ้ามันไม่มี boundary
อืม
โอเคเยี่ยม แต่ environment ของการแข่งขันด้านการศึกษามันไม่มี
อืม
มันจะมีผลไหมที่อยากจะทำให้เด็กเนี่ยต่อให้เข้าถึงได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องใส่ใจที่จะต้องมาผลักดันตัวเองขนาดนั้น
เราพยายามหาวิธีการเพิ่มแรงจูงใจ
นั่นแหละตรงนี้
ให้เด็กนั้นเข้ามาเข้ามาเรียนอย่างสม่ำเสมอนะครับเราพยายามจะเรียกว่าเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
gamify feature ทุกอย่าง คือทำให้ทุกอย่างมันเป็นลักษณะเกม อย่างคุณมีสมมติคุณเริ่มมาใช้ StartDee ปุ๊บเนี่ยคุณจะมีบัญชีที่เป็นเหมือนกับตัวละครคุณในในแอปใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งมันจะมีการเก็บแต้มอยู่ตลอด ก็คือว่าเรียนดูจบวิดีโอหนึ่งก็จะได้เหรียญเหมือนได้
อืม
เอ็กซ์ พี ในเกมครับมาเติมเรื่อยๆ ก็จากเลเวลหนึ่งขึ้นไปเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่
ได้โทเค็นเรา
ใช่ แล้วพอได้โทเค็นมาเยอะมันก็โทเค็นไปไปทำอะไรหลายอย่างในแอปได้ เช่น สมมุติว่าเราจะโพสต์ในเว็บบอร์ดในเว็บบอร์ดในแอปเรา ว่าสงสัยข้อนี้อยากถามว่ามีเพื่อนๆคนอื่นที่สามารถเข้ามาตอบได้ไหมเนี่ยจะโพสต์ได้คุณต้องมีโทเค็นแหละ เพราะเราเคยคือความจริงเคยเคยทำเคยทำการทดลองดูแล้วพอไม่มีให้โพสต์สมมติว่าโพสต์โดยไม่ต้องมีโทเค็นเลยเนี่ยคนก็จะโพสต์แบบแบบโง่ๆขึ้นมาเยอะแบบ
อะไรกัน
hello hi สวัสดีอะไรก็ว่าไปนะครับพอเราเพิ่มกำแพงตรงนี้นิดนึงเนี่ยแล้วให้ไอ้โทเค็นตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้ามาเรียนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อหาในในในเว็บบอร์ดเนี่ยมันจะดีขึ้นมาอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราไปเห็นจากต่างประเทศมาเหมือนกัน
มีมีเพิ่มเติมอารมณ์อารมณ์การศึกษาในใน
อืม
บริษัทที่ผมเคยอยู่ เขาจะมีเป็น virtual learning และ e-learning
อืม
คนที่เรียนเยอะเนี่ยก็จะได้เป็นเบลดเป็นเหมือนตำแหน่งทางทหาร
อ่าอ่า
ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งบางคนเป็น general นะ
อ่าอ่า
แล้วเขาจะถูกยกเป็นอะไรเหมือนกับว่า เอ่อ expert ในเรื่องที่เขาถนัด แล้วเวลาคนถามอะไรมาคนนี้จะถูกคำถามเนี้ยวิ่งหาโดยตรงเลย
อ่า
แต่ช่วยแชร์ experience หน่อยว่าอยู่รู้เรื่องนี้ไหมอันนี้ขำๆแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันทำให้เกิด human touch
อืมอืมอืม
ในระบบที่มันเป็นออนไลน์
ใช่อันนี้
กับแอปพลิเคชันเพราะว่าเราเรายอมรับว่าสิ่งที่เราคิดเรากำลังย้ายโรงเรียนให้ไปอยู่ในทางที่ทุกคนเข้าหาได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ดีไซน์ในเรื่องของ journey ที่คนสามารถคุยกันได้มันก็จะไม่ไม่มีอรรถรสนะ
อืม ใช่ มันต้องเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วอันนี้อีกอันนึงที่เรากำลังพัฒนาอยู่คือเป็นฟีเจอร์ Note Sharing
ครับ
ก็คือว่าพอเราสมมติว่าเราจดโน้ตในหัวข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์กับเพื่อน
สมัยก่อนผมทำเหมือนกันครับก็คือว่าเอ้ยมึงนั่งหน้าใช่ไหมครับขอหน่อยครับเลคเชอร์
ได้แต้มกับเพื่อนเลย นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะทำ
อะไรนี่ ก็คืออันนี้ก็คือผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่า StartDee เนี่ยดูเหมือนเข้าใจ culture ของคนไทยเป็นอย่างดีมากเลยว่าวิธีการเรียนของเราเป็นแบบนี้จริงๆเพียงแต่ย้าย behavior ที่มันเคยอยู่แบบออฟไลน์มาอยู่ในโลกออนไลน์
อืม อื
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแน่นอนก็คือว่าคนที่เข้าไปเรียนน่ะน่าจะมีเพื่อนเยอะมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราพยายามหาช่องทางเหมือนกันเพราะพอไปทดสอบกับเด็ก request หนึ่งเวลาเราทำทำวิจัยไปคุยกับเด็กตามโรงเรียนต่างๆเนี่ย request หนึ่งที่ได้ตลอดคือเอ๊ะมีเพิ่มฟีเจอร์ที่ได้คุยกับเพื่อนได้ไหม
อ่า
แทนที่จะแข่งทำแบบฝึกหัดในในของมือถือตัวเองเนี่ยมาแข่งกับเพื่อนเหมือนกับกับลากเพื่อนมาเฮ้ยมาแข่งทำข้อสอบชีวะด้วยกันไหมอะไรเงี้ยให้มันเพิ่มแรงจูงใจมากขึ้นนี่ก็กำลังพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับผมอันนี้เป็น
คุย
เป็นเป็นเป็นหลักที่ผมว่ามันมันมันควรจะเป็นอยู่แล้วก็คือว่าการศึกษามันต้องเป็นสิ่งที่มันสนุกสำหรับเด็กและเป็นเป็นอะไรที่ทำร่วมกัน
ตั้งแต่คุยมานะตั้งก่อนถ่ายทำจนถึงตอนนี้ ผมเห็นสีหน้าและแววตาคุณไอติมเนี่ย อินกับเรื่องนี้มาก
ครับ
แสดงว่าจะไม่กลับไปเส้นทางเก่าเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ขอเป็นเรื่องของอนาคตเลยครับคือตอนนี้ผมผมมีหน้าที่แล้วก็มีความตื่นเต้นมากที่อยากจะจะจะทำภารกิจนี้ให้มันสำเร็จนะครับก็ผมยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าในที่สุดแล้วในการแก้ไขที่ยั่งยืนมันต้องมีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่บริษัทผม คุณครูสังคมคนหนึ่งเข้ามาหาผมในวันแรกเราเริ่มถ่ายทำแล้วมาถามผมว่าคุณไอติมครับผมทำยังไงดีสังคมป
ครับ
หนึ่งเนี่ยมันสอนไว้ในในหนังสือเนี่ยว่าครอบครัวที่ดีต้องมีทั้งพ่อและแม่ ผมคิดว่าคุณไอติมไม่ได้เชื่อแบบนั้นผมก็ไม่ได้เชื่อแบบนั้นเราจะพูดอย่างนี้จริงๆเหรอครับ
อ่า
ก็โหก็มาถกกันยาวเลยนะเพราะว่า เราก็เข้าใจคือคือเราก็ไม่อยากที่จะให้คุณครูหรือว่าเราพูดอะไรที่เราไม่เชื่อถ้าเราคิดว่าเราอยากจะสอนเด็กว่าเอ้ยครอบครัวที่ดีมันมีหลากหลายรูปแบบนะจะมีพ่อเดียวแม่เดียวพ่อสองคนแม่สองคนก็ได้เราก็สอนอย่างนั้นไปแต่ปัญหาคือถ้าเราสอนอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กคนนั้นก็จะได้รับความรู้แบบนั้นแล้วพอเขาไปสอบในตัวข้อสอบของของกระทรวงก็จะตอบผิด
ใช่ ผิด
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่อยากให้เด็กที่แบบว่าพอมาใช้ของเราได้รับความรู้ที่เราคิดว่าดีแต่ว่าพอไปเข้าในระบบแล้วเสียเปรียบเพราะฉะนั้นระบบมันต้องปรับตามเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยต้องหาช่องทางแบบทางลัดนิดนึงอ่ะคือแบบพูดประมาณว่าเออมันเคยมีความเชื่อสมัยก่อนนะ
อืม ใช่
<laughs> ว่าครอบครัวที่ดีเนี่ยมีทั้งมีทั้งพ่อและแม่แต่ว่าตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นแต่ถ้าเจอคำถามในข้อสอบอาจจะต้องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้มันมัน element หนึ่งที่เราขาดในระบบการศึกษาปกติก็คือ การปลูกฝัง mindset ที่ดี เนาะ เรื่องนี้มันน้อยไปหน่อยเพราะว่าด้วยครูที่ทุกท่านก็จะมีงานภาระโหลดที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสอนเยอะขึ้น
อืม ครับ
แล้วการสอนก็แน่นมาก แล้วก็ยัดเป็นระบบแบบต้องยัดให้จบให้ได้ตามเวลามันก็เลยจะกลายเป็นประเด็นผมคิดว่าถ้าถ้าคนที่ฟังอยู่แล้วเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับก็อยากให้แก้จริงๆรู้ว่ามันยากแต่ถ้าไม่เริ่มแก้อะไรเลยเนี่ย
อืมอืม อืม อืมอืม
มันก็จะไม่จบมันก็จะโลมรันพันตูกลายเป็นงูกินหางอย่างนี้นี่แหละ
อืม
ถามถึงเรื่องความฝันดีกว่า อยากให้ StartDee เนี่ย มันไปอยู่จุดไหน
คือผมตั้งความฝันไว้อาจจะเรียบง่ายเลยผมว่าใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะทำให้มันถึงจุดนั้นได้คือทำให้ทุกคนจริงๆเด็กทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่ดี
ครับ
นะครับอย่างที่บอกคือเราเป็นภาคเอกชนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรายได้เป็นตัวของตัวเองเพื่อเข้ามา มามาช่วยดูแลเรื่องค่าเงินเดือนคุณครูค่าใช้จ่ายค่าดูแลระบบต่างๆแต่เราจะพยายามคือถกเถียงกันนานมากสิ่งที่ถกเถียงนานที่สุดคือ เอาราคาให้ต่ำที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ที่เรายังพอแบบ
อยู่ได้
ยื้ออยู่ได้นะครับซึ่งตอนนี้มันตกผลึกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน นะครับซึ่งเราก็ไปทำวิจัยต่อนะครับว่า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนเนี่ย กี่คนที่ที่พร้อมที่จะลงทุนตรงนี้นะครับ
ผู้ปกครอง
ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคือเรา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 รู้สึกว่าเออสองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยมันยังเป็นราคาที่เราพออยู่ได้แล้วก็แล้วก็โอเคแหละเป็นเป็นราคาที่อาจจะคุ้มค่าสำหรับสำหรับผู้ปกครองส่วนมากแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ที่มันมันก็สูงเกินไปอยู่นี่เราก็เข้าใจแต่เราก็ไม่ได้ละทิ้งตรงนั้นคือผมไม่ได้มาในมุมที่ว่าโอเคแหละเรามี เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พร้อมจ่ายเพราะเราไม่สนใจอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แต่เราแค่ต้องหาวิธีอื่นในการเข้าถึงของเขาอย่างเช่นผมก็มีการนำทำโครงการไปนำเสนอไม่ว่าจะเป็นนำเสนอบริษัทเอกชนหรือหน่วยงานบางหน่วยงานที่สนใจมาสมทบ ถ้าเห็นประโยชน์ของ Startdee เนี่ยสนใจมาสมทบตรงนี้ไหมเพื่อให้เราสามารถกระจายสิ่งเหล่านี้ให้เด็กที่เหลือได้ผมว่าเราเรารองรับได้คือเรื่องของการติดตามการเรียนของเด็ก
ครับ เออนี่แหละ
เพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่มันมันผมว่าเป็นสิ่งที่ปวดหัวสำหรับการทำ ซี เอส อาร์ บางครั้งคือบางทีเราให้ทุนไปแล้วเราไม่รู้ว่าเด็กใช้จริงหรือเปล่า
ถูก
ว่าเด็กได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าอันนี้เราเรา track ได้เลย
ใช่
ว่าว่าว่าให้ไปแล้วเนี่ยเขาเข้ามาในแอปจริงหรือเปล่าเขาทำแอปแล้วอ่าเรียนเยอะเท่าไหร่ตอบถูกเยอะขึ้นไหมมีพัฒนาการแบบไหนได้บ้างอันนี้
เขาเรียนจริงไหม สามารถดูได้เลยไหมว่าผมสปอนเซอร์น้อง น้องน้องเต๋า เอ่ออยู่ปหนึ่งโรงเรียนแถวอำนาจเจริญ
อืม
ตั้งแต่ผมจ่ายให้ไปผมเหมาจ่ายจนจบปหกเลย แล้วผลการศึกษาเขาผมสามารถเห็นได้ไหม
เห็นได้เลยครับคือเราเห็นเราเห็นผลผลการศึกษาผลการเรียนในแอปเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเขาเข้ามาดูกี่วิดีโอตอบคำถามถูกในสัดส่วนที่สูงขึ้นไหม ทีนี้เราก็ต้องถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผลการเรียนเขาที่โรงเรียนดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทีมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะขอข้อมูลตรงนั้นจากน้องๆได้อย่างไรเพราะว่าเราก็เราก็อยากรู้แหละว่าสิ่งที่เราทำไปมันช่วยเขาจริงหรือเปล่า
อืม ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่อยากเหมือนกับว่าไปให้เขาต้องมากรอกข้อมูลอะไรเยอะผมก็ไม่อยากไม่อยากเป็นเหมือนกับว่าเป็นพี่ใหญ่มาส่องพฤติกรรมทุกคนเลยแบบนั้นนะครับ
คือเราไม่ได้ไม่ได้ต้องการจับผิด
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่เราต้องการ encourage ให้เกิด good behavior ต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จำเป็นไหมครับว่าเราจะต้องทำ Startdee เฉพาะสำหรับคนไทย
โอ้เอ่อณเวลานี้ผมต้องบอกว่าจำเป็นเพราะว่าผมมีความเชื่อว่า หลักสูตรประถมหนึ่งถึงมัธยมหกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องปรับให้ตรงกับ ความรู้หรือว่าระบบของประเทศประเทศนั้นบ้าง
ครับ
มากนะครับซึ่งความจริงต้องถามกลับกันการที่มี Startdee ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องต้องมีคนที่เข้าใจระบบการศึกษาไทยมาทำตรงนี้เพราะว่าเราจะเห็นอย่างเช่นอย่างที่อินเดียก็จะมีบริษัทชื่อ
อ่า
Byju's ซึ่งทำอะไรดีมากเหมือนกันนะครับเป็น personalized learning เหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะทำเกี่ยวกับหลักสูตรของประเทศอินเดีย
ครับ
ทีนี้ถ้าจะเอาหลักสูตรของประเทศอินเดียมาใช้ที่ไทยเนี่ย
คงไม่ได้
ไม่ได้คนละภาษาคนละเนื้อหา วิชาภาษาไทยก็ไม่มีแน่นอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นที่ต้องมีต้องมีองค์กรที่เข้าใจความต้องการของคนไทยมาทำตรงนี้เพราะฉะนั้นณวันนี้ผมผมภารกิจขอไปทีละขั้นทีละตอนครับขอช่วยเหลือเด็กไทยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
อ่า ก็ ช่วยคนไทยนะก็คือ build การศึกษาให้มันขึ้นมาแล้วผมว่าปัญหาต่างๆที่เราเกิดในประเทศก็น่าจะลดลง
ครับ
นั่นคือเป็น impactful ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะผมก็เชื่อว่าคุณไอติมก็มองมุมนี้เหมือนกัน
ครับ
สิ่งที่เราทำ Startdee นะครับคุณไอติม มันเหมือนเราเป็นคู่แข่งกับบริษัทติวเตอร์ที่เขามีอยู่หรือเปล่า
คือผมไม่มองเป็นอย่างนั้นนะครับคือคือผมจะพยายามวางตัวว่าเราไม่เราไม่ตั้งตัวเป็นคู่แข่งใคร คือเราแค่ตั้งตัวว่านี่คือสิ่งที่เรามีที่เรา offer ให้ได้
ครับ
แล้วมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเด็กนะครับซึ่งความจริงในเรื่องของการศึกษาถ้าผมจะเชื่อเรื่อง personalized learning จริงๆเนี่ยผมก็ต้องเชื่อว่าการสอนวิชาวิชาหนึ่งหัวข้อหัวข้อหนึ่งเนี่ยเด็กแต่ละคนต้องการเนื้อหาคนละแบบกัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเด็กถ้าเด็กเข้ามาในแอปรู้สึกว่าเออทางเลือกนี้ตอบโจทย์เขาอธิบายเขาเข้าใจได้ง่ายก็มากับผมถ้าเขาไปอีกที่หนึ่งแล้วเขาเห็นว่าตรงนั้นเป็นประโยชน์กับเขามากกว่าก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับผมคิดว่าอันนี้คืออันนี้คือคือทัศนคติที่ผมมีก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใครเป็นคู่แข่งเราไม่ได้เข้ามาเพื่อมามองว่าจะแย่งฐานอะไรจากใครแต่เราแค่มาเพื่อว่ามาเสนออีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็เขาเขาจะเลือกไปที่ไหนนี่ก็เป็นสิทธิ์ของเด็กแต่ละคน
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแต่สิ่งที่คุณไอติมมองก็คือมองจาก pain point ก่อน เริ่มต้นจากปัญหาที่เราเห็น แต่สิ่งที่คุณไอติมพูดมาตลอดก็คือว่าพยายามจะแก้ปัญหาที่มันมีอยู่ ด้วยในสิ่งที่เราคิด และสิ่งที่เราทดลองไปด้วยกันกับมัน และผมเชื่อว่าการศึกษาไทยต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ กับ StartDee วันนี้ผมดรพีนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณไอติมมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติมาออกรายการ หวังว่านะครับ ลูกหลานประเทศไทยทุกคนจำไว้เลยครับ StartDee ครับ ตั้งแต่วันนี้ ติดตามผมแล้วก็แขกรับเชิญคนต่อไปกันได้ในตอนหน้า สวัสดีครับ
การพัฒนาการศึกษาอาจจะต้องใช้เวลา และจะต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนอย่างมหาศาล ในการคิดนวัตกรรมที่ดีที่สุดเพื่อสนับสนุนงานด้านการศึกษา ซึ่งคนเองก็เช่นกัน ต้องเรียนรู้และต้องต่อยอดการศึกษาให้ไปสู่การสัมฤทธิ์ผลอย่างมีคุณค่า และเพื่อให้เป็นใบเบิกทาง เปิดโอกาสดีๆของชีวิตของตัวเองอย่างมั่นคง
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Channel โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เรื่องราวดีๆได้ที่
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ เอ พี Thailand